คู่เลขศาสตร์ในเบอร์มือถือที่ควรหลีกเลี่ยง ชุดที่สอง หากดูคลิปนี้แล้วชอบหรือมีประโยชน์ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการหาสิ่งดีๆ มานำเสนอต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คู่เลข สามเจ็ดเจ็ดสาม คู่อุปสรรค ปัญหา คิดไวทำไว ใจร้อน ทำอะไรมักมีอุปสรรค อุบัติเหตุ ถูกกดดัน ขยันมาก งานหนักหนา คู่เลข สามแปดแปดสาม ใจร้อน เจ้าอารมณ์ ขี้หงุดหงิด นิสัยกล้าได้กล้าเสีย ตัดสินใจไวไม่รอบคอบ มักมีแต่เรื่องเสีย คู่เลข สี่แปดแปดสี่ ฉลาด เจ้าเล่ห์ มีไหวพริบ บางครั้งมีปัญหาเพราะการพูด เรื่องวุ่นวายมีมาให้แก้ตลอด คู่เลข ห้าเจ็ดเจ็ดห้า มั่นมาก มักขัดแย้งกับผู้ใหญ่ ความเห็นไม่ตรงกัน ตรงไปตรงมา ปัญหามักจะเกิด คู่เลข ห้าแปดแปดห้า ลื่นไหลไปได้ทุกทาง แต่เหมือนจะมีปัญหาเข้ามาตลอด แม้จะแก้ไขปัญหาได้ เรื่องเก่าจะไป เรื่องใหม่จะมา คู่เลข หกเจ็ดเจ็ดหก เลขที่มีแต่ความสูญเสียอย่างแท้จริง การเงินและความรักเสีย ปัญหารายจ่ายสูง หาเงินได้แต่มีคนอื่นช่วยใช้ รายได้ติดลบ คู่เลข เจ็ดเจ็ด กดดัน เครียด กังวล ปัญหารุมเร้า ปล่อยวางไม่ได้ คิดมาก เจ้าแห่งการอดทน